Illustrator Logo Design วิธีออกแบบโลโก้ทรงหกเหลี่ยมนะครับ อันนี้จะเป็นโลโก้รูปทรงหกเหลี่ยมที่มีหลาย ๆ สีนะครับ เราก็มาเริ่มจาก Artboard Tool เลือก New Artboard จัดวาง แล้วก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Polygon Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งที่จะเลือกสร้าง Polygon ที่ 200 พิกเซลนะครับ ไซส์ก็เป็น 6 นะครับ แล้วก็คลิกโอเค เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ Selection Tool มาวางไว้แบบนี้ เมื่อเกิดลูกศรโค้งๆก็กดชิปค้างไว้จับหมุน ให้ส่วนปลายแหลมชี้ขึ้นไปด้านบน จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า Artboard Polygon อันนี้มี Fill เป็น None Stroke เป็นสี Black Stroke มีความหนาที่ 100 point เมื่อสร้างตรงนี้มาเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Line Segment ตรงนี้เลือกเส้นเป็นสีที่มองง่ายๆนะครับ พี่จะเลือกเป็นสีฟ้าอ้าวโทษทีกด Ctrl Z ไปก่อนนะครับ Ctrl Z เรามาที่เครื่องมือ Line Segment หลังจากนั้นก็นำมาวางไว้แบบนี้นะครับ ให้มันเป็นสีเขียวๆผ่าตรงกลางเลยนะครับ กดชิปค้างไว้เลือกสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้น เส้นตรงเส้นนี้จะมีเส้นที่เอาเป็น1 point นะครับ แล้วก็เส้นมีสีเป็นสีฟ้าแบบนี้เพื่อที่จะได้มองง่ายๆ สร้างมาแล้ว1เส้นนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ Line Segment เอามาวางเฉียงๆไว้แบบนี้นะครับ เลือกสร้างลากเส้นทะแยงมาแบบนี้ เมื่อลากเส้นทะแยงเรียบร้อยนะครับ พี่ก็จะมาที่ Zoom to แล้วก็มาดูนะครับว่ามันทะแยงจริงหรือเปล่า มันตรงนี้มันไม่ตรงมุมนะครับ เราก็ต้องดึงมันมาให้มันตรงมุม แบบนี้ เมื่อทะแยงแล้วหนึ่งด้านนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ Line Segment นะครับ มาเลือกตรงนี้ ก็สร้างเส้นทะแยงมาแบบนี้ จากนั้นก็ทำแบบเดิมเลยครับ ขยายดูนะครับ ว่ามันตรงมุมไหมนะครับ ด้านโน้นตรงแต่ด้านนี้ไม่ตรง เพราะฉะนั้นเราใช้ Direct Selection Tool ปรับนะครับ ลากมาแบบนี้พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ Line Segment เอามาวางไว้แบบนี้ แล้วก็ดึงลากกดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ ดึงลากสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้นแบบนี้ แล้วก็มาที่ Line Segment เอามาวางไว้แบบนี้ แล้วก็กดชิปค้างไว้ดึงลากสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้น ให้เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราขยาย ดูชัดๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันกินเข้าไปใน โพลีกอนนะครับ เราก็เคาะมันออกมา ถ้าเคาะแล้วมันไปมากเกินไป เราก็ใช้ Direct Selection Tool อันนี้เคาะมันเข้าไปก่อน หลังจากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ ใช้ลูกศรขาวนะครับ Direct Selection Tool ออกมาแบบนี้ วางแบบนี้ ตรงนี้ก็เช่นกัน กดชิปค้างไว้ด้วย วางแบบนี้นะครับ เมื่อ เราลากเส้นจนหมดครบแล้วนะครับ เราก็เลือกเส้นสีฟ้าเอาไว้หนึ่งเส้น หลังจากนั้นเราก็มาที่ select แล้วมาที่ same แล้วก็เลือก fill and stroke เราเลือกตรงนี้เลือกปุ๊บ มันก็จะ เลือกเส้น ที่เป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้น เราก็ มาสั่งตรงนี้เป็นเส้นนะครับ สั่งเป็น none นะครับ สั่งเส้นเป็น none จากนั้นเราก็ใช้ selection tool เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มาที่ object สั่ง expand แล้วก็คลิกโอเค มาที่ Windows เลือก Pathfinder ตรงนี้พี่จะต้องการตัด Polygon นะครับ ตามที่เราลากเส้นเอาไว้ ตรง Pathfinder ให้เลือก Divide จากนั้นคลิกเมาส์ขวา แล้วก็สั่ง Ungroup ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการใส่สี ตรงนี้พี่จะเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็ delete ทิ้งไป อันนี้เป็นสีเขียว สีเขียวนี้ ตรงนี้เป็นสี เขียวแบบนี้ ดูทีละอัน ตรงนี้แบบไม่เหมือนแล้วนะครับ มันสลับกันไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เป็นสีส้ม สีส้มนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นสีเขียวเข้ม อันนี้เป็นสีเขียวอ่อน ตรงนี้เป็นสีฟ้า เป็นสีน้ำเงิน ส่วนอันนี้นะครับ จะเลือกเป็นสีอะไรดี เอาเป็นสีเขียว แบบนี้ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Illustrator Logo Design วิธีออกแบบโลโก้ทรงหกเหลี่ยม ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับyura555 ด้วยนะครับ ถ้าต้องการให้เหมือนตรงนี้นะครับ ให้เหมือนอันนี้นะครับ ให้เหมือนอันต้นแบบ เราก็ไม่ต้องมาตัดตรงนี้ เราก็มาตัดตรงนี้แทนนะครับ ตัดตรงนี้แทนครับ พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ